ศูนย์การเรียนรู้จัดประชุมกรรมการและสมาชิกครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกา ที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทย บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหกสิบแปด ชุมชนเขาน้อย อำเภอหัวหิน นางทิพวรรณสุทัศน์ ประธานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทย เทศบาลเมืองหัวหิน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารและสมาชิกครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวิสัยทัศน์การทำงานภายในศูนย์นาฏศิลป์ เรามีอุดมการณ์เดียวกัน คือเป็นจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคม โดยใช้วัฒนธรรมดนตรีนาฏศิลป์ไทย ขับเคลื่อนการทำงานไม่แบ่งชนชั้น มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ให้อภัยในความผิดพลาดของพวกพ้อง โดยมีนางประเสริฐศรีจอกระจาย ประธานชมรมนาฏศิลป์เมืองปราณบุรี นางจริยาศักดิ์ชูพิทักษ์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะกรรมการบริหารพร้อมรองประธานและคณะกรรมการบริหารศูนย์นาฏศิลป์ การประชุมครั้งนี้มีเรื่องแจ้งเพื่อทราบ เรื่องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเพลงที่ใช้บรรเลงรำถวายสักการะให้สอดคล้องกับท้องถิ่น เพื่อให้เด็กนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่จะเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นเทิดไท้สมเด็จบูรพกษัตริย์ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ณ อุทยานราชภัฏได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยที่ประชุมได้เชิญผู้รู้และผู้มีความสามารถสอนดนตรีไทยจากโรงเรียนต่างๆในเขตอำเภอหัวหิน นำโดยครูสามารถเกิดมงคล โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองหัวหิน ครูพันธการใบเทศ โรงเรียนบ้านห้วยมงคล ครูนิพิษพลสุวรรณเกิด โรงเรียนหนองพับวิทยา ครูนิพนธ์กล่อมบรรเลง โรงเรียนวังไกลกังวล ครูสมบัติวันทอง โรงเรียนเทศบาลบ้านสมอพวงครูโขน นอกจากนี้จะมีการประสานคณะครูดนตรีจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่อำเภอหัวหินและอำเภอใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นเทิดไท้สมเด็จบูรพกษัตริย์ครั้งที่ แปด ณ อุทยานราชภัฏ ให้เด็กนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และบูรณาการดนตรีนาฏศิลป์กับผู้สูงวัยในท้องถิ่นได้อย่างสวยงาม เพื่อสำนึกรักบ้านเกิด กิจกรรมในวันที่ ห้า ธันวาคมยังคงไว้ซึ่งความจงรักภักดีประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมการโบกธงเทิดไท้ถวายความภักดีของนักเรียนนักศึกษา สอง กิจกรรมการบรรเลงดนตรีถวายสักการะจากนักเรียนนักศึกษาและวิทยากรในท้องถิ่น สาม กิจกรรมรำถวายสักการะจากนางรำจิตอาสาทั่วประเทศและแปรแถวเป็นธงชาติไทย สี่ กิจกรรมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบจากชมรมโขนพิทักษ์หัวหิน ห้า กิจกรรมไหว้ครูมวยไทยเทิดไท้สมเด็จบูรพกษัตริย์จากนักเรียนโรงเรียนนายสิบทหารบก และ หก กิจกรรมจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันพ่อ วันชาติ วันดินโลก ด้านนางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนาฏศิลป์ไทย เทศบาลเมืองหัวหินกล่าวว่า ในปีนี้วันที่ ห้า ธันวาคมเราก็ยังคงจัดกิจกรรมการแสดงรำถวายสักการะ และจะจัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เนื่องจากว่าเป็นปีมหามงคล เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบูรพกษัตริย์ และในหลวงรัชกาลที่ เก้า กิจกรรมปีนี้จะรวบรวมครูดนตรีไทย นักเรียนนักศึกษาในท้องถิ่น อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกอำเภอเข้าร่วม เพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดนตรีนาฏศิลป์ไทย ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอหัวหินตลอดไป
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวอำเภอหัวหินทุกคนนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งนำโดยท่านนายกนพพรวุฒิกุลนะคะเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดกิจกรรมของท้องถิ่นของเรานะคะในปีนี้วันที่ห้าธันวาคมนะคะเราก็ยังมาพบกับ การแสดง รำถวายสักการะและในปีนี้จัดยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าทุกปีเนื่องจากว่าเป็นปีมหามงคลด้วยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของบูรพกษัตริย์และก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะโบกธงเพื่อเทิดพระเกียรติก็การแสดงโขนแล้วก็การรำถวายสักการะแล้วก็การไหว้ครูและที่สำคัญที่สุดเราจะน้อมรำลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราจะมีการจุดเทียนน้อมรำลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะคือในวันที่สาม สี่และห้าธันวาคมนะคะก่อนที่จะไปบรรเลงในวันที่ห้าธันวาคมนั้นในวันที่สามและวันที่สี่เราก็จะรวบรวมนักเรียนนักศึกษาในท้องถิ่นอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกอำเภอนะคะเข้ามาร่วมบรรเลงดนตรีเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านด้วยค่ะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดนตรี มากพอสมควรเนื่องจากว่า ทุกๆปีที่ผ่านมานั้นเราได้เชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและก็เยาวชนทั่วประเทศแต่เนื่องจากว่าปีนี้เราจะเน้นท้องถิ่นของเรานะคะก็คือในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมี นักเรียนนักศึกษาแล้วก็วิทยากรของท้องถิ่นโดยตรงเลยโดยเฉพาะในอำเภอหัวหินก็จะมีผู้ที่เข้าร่วมมากมายค่ะทั้งของภาครัฐเอกชนและโรงเรียนเทศบาลในอำเภอหัวหินค่ะ